Minecraft แต่ว่าในคลิปนี้พวกเราจะมาเล่นเป็นชาวบ้านนักขุดแร่ในหมู่บ้านมีกลุ่มของชาวบ้านสี่คนที่ตกงานและพวกเขาก็เริ่มทำอาชีพอิสระด้วยตัวพวกเขาเองนักตามล่าสมบัติเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันกับการตามล่าสมบัติของชาวบ้านอันตรายกำลังรอพวกเขาอยู่น้องๆสามารถเป็นกำลังใจให้กับเหล่า Villager สี่คนได้โดยการกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะไปดูกันเลย โอ้ยสวัสดีน้องน้องที่น่ารักของโซเจอร์ทุกคนอีกครั้งวันนี้โซเจอร์จะมาเล่นเป็นชาวบ้านหนวดยาวจมูกยาว เอ็น พี ซี ในเกม Minecraft เอ๋อยู่ในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงไททันวันนี้มีงานอะไรให้ทำบ้างเนี่ยว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ว่างงานจังเลยตกงานกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ยอยากจะเป็นกาดอย่างแกบ้างจังขอเป็นกาดได้ไหม ไม่ได้สินะโอเคเพื่อนจมูกยาวอยู่ไหน
สวัสดี
โอ
อ่าตื่นแต่เช้าเลยนะนาย
้
อ๋อนี่เฮฟวี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว อ้าวฆาตกร
นี่น้องโลลิใช่ไหม
โอ้แสดงว่าไอ้เสื้อไอ้เสื้อเขียวนั่น
โอ้ เกือบไปแล้ว
ไอเอ็กดีไงเป็นไงหางานได้ยังงานในหมู่บ้านน่ะ
ยังเลย
ยังเลยตกงานเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ตกงานหมดเลยเราตกงาน
ไอ้นี่ก็เป็นทหารไม่ได้แก่เกินไปแล้วเขาไม่รับเกษียณแล้ว
ไม่ได้แก่เกินไปซะหน่อยพุงย้อยเกินไป
อย่างนี้ถ้าเราไม่มีงานทำฉันมีไอเดียอยู่
มีไอเดียอะไรว่ามา
อะไร
เราไปตามล่าสมบัติแทนดีกว่าแล้วเราก็เอาไปขายทำอาชีพนักล่าสมบัติอาชีพอิสระ
โว้
โอ้
อินเดียนาโจน
ใช่นี่อาวุธของฉันในวันนี้เราจะมา ลงเหมืองกันทุกๆคน
ฉันยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนนะ
แล้วก็เตรียมอาหารให้พร้อมด้วยเข้าใจไหม
อ้าวสวัสดีอุดอุด
สวัสดีเจ้านายแฮปปี้
โอ้เช้าอันแจ่มใสรู้สึกไงบ้างวันนี้
อุดโอเหียว
ยากจนไม่มีอะไรกิน
สมองแกต้องการอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ
This is big brain time.
ไม่ถึงเอวดูเนี่ยนะ
ไม่หนังสือเนี่ย
ฉันอยากได้องค์ความรู้แต่รู้ไหมไอ้หนังสือพวกนี้ฉันก็แค่เอามาวาดรูปเล่น
เหมือนเอามาตั้งโชว์เหมือนคนมีความรู้แต่เอาจริงในสมองแกมันไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
หนังสือกองเป็นภูเขาเลยดูดิ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยมีแต่โอ๊ตโอ๊ตอ่านอยู่คนเดียวเอาแครอทมาให้โอ๊ตโอ๊ตไม่งั้นโอ๊ตโอ๊ตจะหนีออกจากบ้านขอคุยกับน้องผู้โชคดีกัน
โอ้นั่นน้องที่ผู้โชคดีแล้วนะ
โอ้โหตัวบักเอกเลย
น้องผู้โชคดีตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วน้องก็ได้ไม่ชื่อว่าคิดชื่อไม่ออก
ชื่อช่างสุดยอดไปเลย
นี่น้องกลายมาเป็นเออกาดมือมาที่คอยปกป้องหมู่บ้านนี้บอกเลยคนนี้เขาคือฮีโร่
ตัวบักเอกเลย
ขั้นโกเลมเนี่ยนะ
เนี่ยเรียกว่าไททันได้เลยนะเนี่ยเขากำลังทำนากันอยู่แล้วนี่ก็คือฟาร์มไก่ของฉัน
เพราะอะไรเราถึงไม่มีงานทำอ่ะ
ฉันโอเคฉันมีฟาร์มไก่อยู่ฉันเลยยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ไง
ฉันไม่มีอะไรเลย
ฉันจะทำอาหารให้พวกแกเป็นเสบียงอาหารเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่คือเชฟส่วนตัวฉัน
โอ้
โอ้ราคาบ้านนายเป็นไรเนี่ย
อุกกาบาตร่วงลงมาฉันก็เกือบเกือบจะโดนหัวฉันเหมือนกันนะฉันหลับอยู่แค่ตรงเนี้ยฉันหลับอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันพุ่งลงมาตรงนี้
ไอ้อันนั้นห้องครัวใช่ไหมข้างล่างน่ะ
ไม่นี่
ไม่
กลับขึ้นไปเดี๋ยว
นี่ไม่ใช่อูดแกไม่ต้องกลัว
นายห้ามฆ่าเพื่อนอูด
เฮมี่อย่าไปมอง
เตรียมไม้ไปเขาด้วยเข้าใจไหม
เออลาซานญ่าเออสปาเกตตี้พิซซ่าอะไรพวกนี้เหรอ
ไม่มีตามฉันมาได้แล้วถึงเวลาออกไปขุดเหมือง
โอ้
ไฮโฮไฮโฮ
ฉันรู้ที่ไหนมีขุมทรัพย์อยู่ใครที่เข้าไปแล้วไม่เคยกลับออกมาอีกเลย
วันอาถรรพ์ขนาดนั้นเชียว
ตามมาตามมาแต่ว่ามันต้องข้ามน้ำไปอ่ะเตรียมไม้ไว้เยอะนะเอาไว้ทำเรือแล้วก็ทำอาหารเอาไว้เป็นฟืนด้วย
เอาก็ตัดไม้สิครับรออะไร
แล้วต้องข้ามน้ำไปด้วย
แสดงว่าเราต้องมีเรือ
เราต้องการเรือ
ทางนี้ทางนี้เฮ้ยนั่นมันจิ๊กซอว์เฮ้ย
อืม
นี่ไงเตะบินเลย
ว่าแต่ทำไมแถวบ้านเราถึงมีฆาตกรได้เอ้ยนายว่าแต่นายคำของเขายังอะ
นี่คือหัวกะโหลกมันเอากล่องเลยมันเอากล่องใส่เรือได้เปล่าวะ
อะไรอะ เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยอะไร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 
เออ
ผีเด็ก
baby baby
เรือฉัน
skeleton น่ะนี่แน่ โอ้ยรีบรีบข้ามมันดีกว่าตรงนี้ไอ้พวกสัมภเวสีมันอยู่เยอะไม้เหลือทำเกราะไม้ซะเลยเอาไว้ป้องกันตัว
โอ้เป็นความคิดที่ดี
เฮ้ยแป๊บนึงขอขอขุดไม้อีกนิดหน่อย
โอเคเรียบร้อย
ฉันได้มามากพอแล้วฉันพร้อมจะไปแล้ว
เอาหอยเอาหอยเอา
ไปกันแล้ว
อ๋อโห้ยแป๊บนึงเดียวสหาย
ที่นี่แหละที่เขาว่ามีแร่และขุมทรัพย์สมบัติเยอะ
ว้าย
โอ้โอ้นี่นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
มีโนทอหรือเปล่า
วิ่งมาขวิดเลยอะแมงมุมสมบัติอยู่ไหนอะบอกเราหน่อยได้ไหมเฮเว่สื่อสารกับมันคุยกับมันสิ
ไม่ได้เลย
มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าข้างหน้าเออทางนี้มีถ้ำอยู่อะนะ
มีเหล็กด้วยเนี่ยเราจะได้ทำที่ขุดเหล็กกันแล้วดีไม่เอาแก
มีตัว
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ล้าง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 
ระวังมีตัว
โอ้ โอ้ยโอ้ยไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ่ามาไงฮะ
เมลูซ่าฉันแข็งช่วยด้วยเฮ้ยเมเมลูเซ่มาอย่า
เมลูเซ่
อย่ามองหน้ามันขุดแร่ต่อไป
โอ้โอ้ไปด้วย
ฮิกอนเซ่
เฮ้ยแข็งช่วยด้วยเฮ้ยมัน ทำอะไรไม่ได้
อย่าแข็งอย่ามองหน้ามันเราแค่เราแค่หันหน้าออกไป
ทำไมที่นี่อันตรายจังเลยเนี่ยบอกฉันมาที
โอ้
เมลูเซ่โดน nerf ไปปกติถ้าเรามองว่าจะแข็งถาวรเลยอันนี้คือถ้าเราไม่มองมันเราจะกลายเป็นคนปกติตรงนี้เลยไหมสร้างแคมป์ตรงเนี้ย
ตัดมาแบบ
อืมได้เลยฉันหิวแล้ว
ทำไมอะน้อง
เอาใหม่นะ
อยู่นู่นสิ
โอ้นั่นเมนูเซ่มันเป็นไปไม่ได้มันมาอยู่นี่ได้ไง
ฮะ
อะไรอะไหนอะอ๋อเพชรเหรอ
เฮ้ยสัตว์ประหลาด
อะไรวะ
ไอ้น้ำ
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้น้ำ
เฮ้ย มันควรไปเฝ้าประตูนรกไม่ใช่เหรอ
มาไงวะ
หลง มันหลง
ไอ้นี่มันหน้าด่านแล้วเรามาเราไม่เจอมันนะ
มันใหญ่ไป
ว้า
เฮ้ยเหล็กได้แล้วทำที่คุณเหล็กก่อน
หอนทำไมหอนเรียกลูกน้อง
อย่ามาหอนตรงนี้แกฉลาดมากแกตีตูดมัน เห่าแข่งกับมันหน่อยเฮ้ย กระจอกโว้ย
หัวเซบาลัสมาด้วย
ไหนวะ
เฮ้ยดูนี่สิ
นี่อะไร
เนื้อเนื้อเซเบอรัสเหรอเอ้ยอย่างเท่เลย
มันมันดูน่ารักมากเลย
เฮ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะ
อ่าแล้ววางไว้กล่องนะ
งำ
รสชาติเหมือนแดกขี้เลย
โอ้ยฉันขอไปขุดเพชรก่อนล่ะ
และนี่คือของมีค่าที่เราสามารถเอาไปเก็บที่บ้านแล้วเอาไปขายได้
แค่เราหาสมบัติเราก็รวยได้
เขาเรียกว่าไงเออเราไม่ต้องทำงานประจำแล้วเว้ย
お兄ちゃん、お兄ちゃん、
ฮะ
เฮ้ยอย่าอย่าเข้าไปใกล้มัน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 ยังไม่มอง
お兄ちゃん、お兄ちゃん。
<laughs> creeper มันจะไม่ระเบิดถ้าเราไม่มองหน้ามัน
เรื่องเสียมเรื่องแสง
พวกสัมภเวสีมันก็มาขุดแร่นี่หว่าเอามาอย่างนี้
เอามานี่ที่นี่ของเรา
มันไม่ติดไฟได้
โอ้ยระวัง
แต่กระดูก
เอ้ยมันมาไหนกันนักหนาเนี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
มันเยอะเกินไปแล้วเรา
นาคีมาไง
สร้างกำแพงเร็ว ไปตัดไม้มาเดี๋ยวจะทำกำแพงให้ช่วยกันทำกำแพงหน่อยน้องโลลิทำต่อให้เสร็จทำกำแพงต่อให้เสร็จโอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจสัน
เฮ้ยเฮ้ยเผลอไปมองหน้ามัน
เจสัน เจสันมา เจสันมา
<laughs> เจสันมา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะล่ะ
ย
เด็กแว้นเร่งเครื่อง
เดี๋ยวนะ
ทำประตูด้วยทำประตูด้วยแค่นี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยทำไมขาเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไร
เด็กแว้น
เฮ้ยเด็กแว้นมันเรียกเพื่อนมาแว้นด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
เฮ้ยไหววะ
เฮลม
ช่วยพีวกเราด้วย
ทหารจะขอจ้างพวกแกได้ไหมเฮ้ขอมือของเลยนะเขาขอโทษนะ เฮ้ยไอทหารรับจ้างเอ๋ยมานี่เร็วฉันขอจ้างพวกแกด้วยแอมเบลขอจ้างงานหน่อยใครว่างงาน
เฮ้ย
มันหลับกันไปหมดแล้วอยู่ไหนมาช่วยกันหน่อยเพื่อนๆฉันกำลังกำลังแย่เอาเฮ้ยเอาตอนจะตาย เออ
เอา
เอาดาบไป ดูนี่สิ
เฮ้ย
จ้างพวกเขามาจากหมู่บ้านฉันบอกว่าฉันจะให้มันตอนที่เอองานเสร็จ
ไอ้แล้วศพใครอยู่ใต้นี่เนี่ย
ศพฉันเนี่ยแหละมีชุดกรอบไปฉันอยากจะเอาใส่ให้พวกเขาจังเลยเฮ้ยกล่องเต็มแล้วไม่คิดจะขยายเหรอ เปิดเอาเปิดอ่ะเออใส่กล่องเข้าไป
เอาเฮ้ยเขาบอกไปออะไรตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยแล้วไหนของมีค่าแยกกล่องหน่อยสิจะได้แยกได้
มันแย่งกันเปิดประตูแล้วมันเปิดแล้วก็ปิดกัน
พวกแกอยู่ข้างนอกแหละไม่ต้องเข้ามา
จะลงถ้ำกันหรือยังเอ่ย
เฮ้ย
น้องเพิร์ธ
เสียงกอดเพิร์ดนี่หว่าเสียงคุ้น
เฮ้ย เรื่องอะไรครับเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ๆอะไร
ไป
ดูอะไรดู
เฮ้ย
อ้า
นั่นมันหีบอะไรวะ
นู่นเห็นไหมสิ่งบางอย่างลอยได้
เดี๋ยว
ดวงตาบางอย่างฆ่ามัน
ดวงตาแห่งสาวร้อน
เฮ้ยเฮ้ยหมัดปะเนี่ยหมัดปะเนี่ย
โอ้พระเจ้าช่วย
หมัดตัวมันเริ่มเลย
ไม่ใช่หมัดมันคือลูกแมงมุมเฮ้ย
จากการมันมาบุกเต็มเลย
โอ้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 อะไรมาบุกเต็มเลยเนี่ย
ใช้กองทัพของนายเป็นประโยชน์สิ
ฆ่ามันเลย
มันนั่งเรือหมดเลย
กอกก้อนเหรอกอกก้อนเหรอ
อ่า
ฆ่าไอ้นี่ทีมันปล่อยลูกเนี่ย
เฮ้ย
ไปอย่างที่นี่
ไอ้นี่มันมีชีวิตมันมีสมอง
ยี่ดูสิมันปล่อยอะไรมาเต็มเลยนี่แน่
ทหารฉันอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่แน่ นี่แน่
ได้ฝากไว้ก่อน
หมัดขึ้นเรือ
ไปเลยไปเลย
โอ้ monster อย่างเยอะเลยยังไม่จะเข้าไปข้างในเลย
โอ้โอ้มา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 
นี่ทะเลาะกันนักหนานี่หยุดเลย
เอ้ยโซเจอร์จะไม่รีบเข้าไปด้านในเหอะ
ทำไมทหารที่นายจ้างมาเพราะเขาดูสับสนกับชีวิตเนาะ
ใครมีเกาะเหลือเอาเอาใส่เขาหน่อยก็ได้นะพร้อมยังทุกคนเราจะไปลงเหมืองกันลึกกว่านี้
เฮ้ยไปเด้อ
เห็นหีบแพนโดล่าปะหีบแพนโดล่าไซจิ๋วอะหีบของอีแพนโดล่า
เพชรเต็มเลยเพชรเต็มเลยเอาเพชรดีกว่า
อ๋อเก็บของ
โอ้อาวุธมีอาวุธมีแต่ของดีงั้นเลยดูสิเปิดของ
เอ้ย
เฮ้ย
หีบอีแพนโดล่าไอ้นี่ใครวะ วิญญาณของแพนโดล่าแน่เลย
เทพธิดาฟ้าน้ำนมหรือเปล่า
เอาไปให้หมดเราจะเอากลับไปที่บ้านก่อนมีเยอะขนาดนี้เดี๋ยวไอ้เจ้าที่มันมาเอาคืน ไอ้ทหารมันก็น่ารำคาญจังเดินไปเดินมาเฮ้ยอย่ามาขวางดิ
ว้า
ไป
ว
เอ้ยมีคนมาหามีสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่คน
มันน่าเกลียดน่ากลัวอัปรักษ์โสโครกมาก
ไม่ต้องห่วงเราอยู่ในบ้านปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแฟนทอม
คุณเป็นไว้ต้อง
ครับ
อ้อยอ้อยโดนอะไรไม่รู้โอ้ขับเรือขับเรือแล้วอยู่ไม่ได้
ไม่
หยิบของมีค่ากลับไปที่บ้านก่อน
โอ้
ไป
ย
เราต้องถอยก่อน
มา มาเลย อู้ตัวเลยอะ
เอาเพชรใส่เข้าไปยกแล้วกลับก่อน
ไม่ต้องห่วงของเก็บอยู่ในตัวนี้แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวดิ
ถอยแล้วนะกลับหมู่บ้านไปหาน้องผู้โชคดีก่อนโอ้ยโอ้ฆาตกรโรคจิตไล่ตามช่วยด้วย
โอ้
โอ้น้องผู้โชคดีอยู่ไหน ไททันอยู่ไหนไททันหกสิบเมตรอยู่ไหนเข้ามาเลยอยากจะเจอกับน้องผู้โชคดีก็เข้ามาเลยกับการมาน้องผู้โชคดีโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเจจัดโวย
โอ้ my god เกือบตาย
เรากลับไปนอนกันดีกว่า
ใช่แล้ว แหวะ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 
อะไรเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย
เออใครมาทำของใส่หมู่บ้านเราอะ
ฉันว่าจะต้องเป็นเจ้าที่ทำนั้นแน่เลยโอ้ยผี
จะช่วยอยู่จะช่วยอยู่
โซเจอร์หีบแกอยู่นะ
ข้างหน้าทางเข้าฟาร์มสัตว์อะ
เฮ้ยผี
นั่น
มาหีบอยู่ไหน
เดี๋ยวฟังยันก่อนจะต้องเกณฑ์อาหารเพิ่มก่อนแป๊บนึงที่อาหารหายไปแล้วหมดเนี่ย
โอ้ยหีบอยู่ไหนจะเก็บของ
เออ นี่เอานี่น้องโลลิไม่มีทหารแล้วเหรอ
เก็บไว้ในหีบหน้าบ้านแกก็ได้วะ
โอ้ ยนั่นนะ
เดี๋ยวนั้นวันนี้
ไปเห็นบ้านหลังนี้เปล่าบ้านหินเนี่ย
อ่า
นะ
เนี่ยเราจะเก็บสมบัติไว้ที่นี่อย่าจะเอากุญแจเปิดให้พวกแกเข้าไป
ฆาตกรอยู่ในบ้านของน้องผู้โชคดี
เดี๋ยวดิ
จะเอาของมีค่าใส่ไว้ในบ้านหลังนี้ใส่ไว้ในกล่องวางกล่องไว้มีเพชรเหลือเราจะทำที่ขุดเพชรไหมอาวุธเพชรเนี่ยอย่าล็อกอย่าล็อกให้ นี่มีไก่เยอะอย่าจะทำไก่ย่าง เค เอฟ ซี ให้พวกแกกินพวกแกอยู่กันเยอะเกินไปแล้วถึงเวลาสังเวย จงอย่าปฏิเสธจงอย่าขัดขืนไก่สดแปดตัวมาขายฉันให้ฟรีเอาไปเลย
โอ้โอ้
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ไม่เสียงแล้ววะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นดิ
แกยังเสียงได้ไหมฉันเอาน้องผู้โชคดีไปได้ปะ
บะหือมาแต่เขาเขาทำไม่ได้นะถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้
จ้างทหารเพิ่มเราไปเกณฑ์ทหารกันเนี่ยแกวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านทำไมเนี่ยฮะ
ต้มเนื้อ อร่อยอร่อย
ขนมปังเอาไปเสบียงงั้นเลยทำอาหารที่ไหนพี่แกเป็นพ่อครัว
ยอนดากขี้ลงโถ
ใส่ใส่ใส่ของที่ไม่ใช้แล้วใส่ใส่ใส่ไอ้เอาไปด้วยไอ้นี่ก็เอาไปด้วยนี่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 เอาไปด้วย
ทุกคนทำซุปมาฝาก
โอ
โอ้ขอบคุณมากเลยเอาแลกกันนี่แลกกับ
้ very nice nice nice
อ๋อ
โอเควี
เจอแล้ว
ใครบอกว่าเจอแล้ววะเฮ้ยแล้วมาจากไหนกันเนี่ย
ไอ้บ้านในพวกนี้
ปกป้องหมู่บ้านฤดูนี้เป็นฤดูของการจับใบดำใบแดงแล้วก็มีคนโชคดีได้ใบแดงมาเยอะเลย
อ้าวแล้วใบดำอ่ะ
ใบดำไม่มีไงล่ะ พวกเขาจู่โจมอย่างรวดเร็วเออเอออะไรวะอะไรวะ
ไอ้พวกที่ผมมาจากไหนเนี่ย
ฉันขอจ้างพวกแก
น้องผู้โชคดีจะตายเอ้า
ทหารแตกน้องผู้โชคดี
อ้าวกลายเป็นผีไปแล้วเฮฟวี่
น้องผู้โชคดีสู้มันโอ้ วิ่งวิ่ง
ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
มันมาล้างแค้นเราเยอะไปเลยเดี๋ยวเราจะไปทำให้มันสะสมกว่านี้ถึงเวลาแล้วเราต้องไปล้างแค้นสักหน่อยแล้วล่ะอันนี้ไอ้ทหารมากับฉันแล้วโล่ไป
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วจะไปบุกลังมันอีกรอบ
จะมีแต่คนทำงานส่วนคนอู้ก็จะตายทั้งหมดได้เกณฑ์คนบ้า
ไหนว่าคนบ้า
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เสื้อเขียวเสื้อเขียวเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ยคนเนี้ย
คนบ้า
เนี่ยเนี่ย
ทำไมมันชื่อว่าคนบ้าวะ
ไอ้เกณฑ์มาเกณฑ์มาสงสัยจะว่าง
ไม่เราไม่เอาคนบ้าเข้ามา
คุณ
อย่า
เอ้า
แล้วมันบ้าแล้วก็มาอยู่มันไล่ฟันพวกเดียวกันเองยังไงทำยังไงอะ เราได้มากี่คนเนี่ยแค่นี้เหรอ
แค่นี้ที่เหลือที่เหลือมีงานทำหมดแล้วและถ้านายเอาคนบ้าจะมีเพิ่มมาหนึ่งคน
ไปทุบเออาชีพมันดิมันก็ไม่มีงานเลย
<laughs> นี่นายคิดดีจริงๆเหรอถ้าสมมติว่าคนในหมู่บ้านตายกันหมดเลยทำไง
ไม่เป็นไรเรามีแค่นี้แหละ
เนี่ยไม่ตายหรอกเนี่ยมัน make love ตรงนี้เลยเดิมนั่นแหละ
ฉันต้องการให้ทหารแข็งแกร่งที่สุด
ก๊อตมาไง
นี่คุณกำลังสนับสนุนให้พวกเขามีอะไรกันนะเนี่ย
เอาทำไมให้จะได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นไงทำไม
ต้องใช้ขนมปังด้วยเหรอวะฮะไม่อยากเชื่อเลยพวกนี้แบบมันมันมันจะมีอารมณ์มันต้องใช้ขนมปัง
<laughs>
ทำไมวะนี่ดูจะให้คนนึงเป็นเออหัวหน้าไม่ต้องห่วงเรามีชุดเกราะเพชรไอคนถ่ายไม่ใส่แต่ให้
หก
เอ บี ซี ใส่
เราคือชาวบ้านอูรา
เอ้ย
อะไรเธอ
ไอพวกหลงทหารเอ้ย
เอ้าอยู่นี่กันนี่เองเออ
What the heck เฮ้ยไม่ต้องห่วงมีทางเข้าอยู่อาจารย์ What the heck
ใช้ดาบตีสิครับ
นี่
โอ้ย
นี่เข้าไปได้แล้วของเรายังเหลืออยู่เนี่ยไอหัวนี่ไม่เอากลับบ้านว่าของดีเนี่ย อะไรเนี่ยเอามาขวางอีก
ฉันเกลียดแมงมุม
มันเหมือนเห็บหรือหมัดสักอย่างอะ
เอ้ยไปขุดในนั้นต่อเหอะโอ้ยตัวอะไรเต็มเนี่ยทำไปหมดเลย
ตรงนี้มีทางลงบางอย่าง เฮ้ยอะไรวะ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 
โอ้ยตัวที
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเผลอกดผิดเลย
เอาแกไปตีพวกเขาทำไม
กดผิด เผลอกดผิดแล้วกดไปโดน
หยุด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 พวกเดียวกันเองดูหน้าดิเห็นจมูกเปล่า
โอ้ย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 
ยิงมันเลยโอ้ยไม่ได้ยิงฉัน
ครับ
ด้วย
มีอะไรไหมนอกจากไอ้ตัวเห็บหมัดเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้โผล่มาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยดูด้านล่างกันสิเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันตัวนรกนี่นะ
เฮ้ยฉันเห็นฉันเห็นก่อนเลยเธอไหลวางอยู่
ไหนไหนไหน
ฮะ
นั่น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 มันวางอยู่รีบลงไปเอาเร็ว
ไป
เห็บเห็บ
โอ้ยเฮฟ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 
ให้ก่อนเอ้ยได้ก่อนได้เท่าไหร่ไปแล้ว
มันมันใช้ไม่ได้วะเฮ้ยมันใช้ไม่ได้ไอ้
ไม่นะ ฉันจะตายอย่างเกียจ
เฮ้ย เฮ้ย
โบราณแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแกแกเห็น้แกเห็นโครงกระดูกมันขี่หมัดป่ะเนี่ยมันมี
โอ
skeleton จิ๋วด้วยโอ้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 สแปมโอ้
ไอ้สัสหมดมาเต็มเลยน่ะ
ดูข้างล่างกันสิไอ้ skeleton กระดูกอะถ้าถ้าเราเข้าไปใกล้มันจะฟันไว้อยู่ห่างมันจะยิงน้องโรลี่เอ็กดียื้อเวลาไว้ทหารหายไปไหนหมดวะ
ขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่
หนีทัพแล้ว
ว้า
ทหารอยู่ไหนหมดโอ้โหอะไรไอ้ไอ้ตัวปล่อยลูกนี่หว่า
ฉันได้เกาะ netherite มาแล้วฉันใส่มาแล้ว
มีอีกเปล่าวะ
มีอันเดียว
ไม่จริง
แต่ฉันเหลือหมวกนะเอามา
แน่นี่แน่เอาเอาเห็บไปเอาเห็บเอาเห็บไป
เอามาเอามาก่อน
โอ้ยมันเยอะจังวะ
ข้างล่างมีเสบียงอาหาร
เฮ้ยทำไม ทำไมที่นี่มีแต่เห็บเนี่ย
เข้ามาในนี้เอาอะไรอุดเร็วอยู่นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
รีบปิดทางเร็ว
ว้า ว้า
มาเข้ามา
เร็วเข้ามาเร็ว
เอาเห็บไป เอาลูกแมงมุมไป
อุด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  จัดการตัวอยู่ข้างในเร็วน่าอย่าแหยงที่สุดเลยโอ้ย
อี
โอ้พระเจ้า
ใครกระทืบมันเหยียบมันสิ
โอ้ my
นี่นะบี้บี้
มีไฟเปล่าวะอย่าเอาไฟลนมันมากเลยเว้ย มีไม้ค่ะเตรียมไม้ไว้ทำทำที่เผาให้หน่อย
คือมีคือโตคือนาย
ไม่มี มีแต่หัว creeper เฮ้ยขุดไปดิเผื่อเจออะไร
เอาอาหารไปฉันมีเนื้อให้พวกแกเนี่ย
โอ้โซเจอร์ประเด็นคือฉันหิวอีกแล้วฉันกินจะหมดอยู่แล้วไอ้ของที่นายที่ที่ฉันเอามาจากบ้านนาย
เอ้ยนั่นมันอูดป่ะล่ะสวัสดีเจ้านายเฮฟวี่
ทำไมอูดนายถึงเป็นอย่างนั้น
โอ๊ตโอ๊ตโดนสาปแล้วมันก็สั่งให้โอ๊ตโอ๊ตมาจัดการโอ๊ตโอ๊ตต้องจัดการเจ้านายเฮฟวี่นี่คือคำสั่ง
ไม่อย่าทำ
โทษทีดูดู
มันไม่ถูกต้อง
โอ๊ตโอ๊ตขอโทษแต่โอ๊ตโอ๊ตจำเป็น
งั้นก็ไปจากที่นี่เถอะนะเพราะว่ายังไงก็ทำไม่สำเร็จ
เอาโอ๊ตโอ๊ตเข้าไปเอ้ยเอาหมูเอาเอาเอาหมูแกเข้ามาไหม
ได้ต้องตาย
จะใจนะ
มันไม่น่าทำอะไรแกนะ
แกฆ่าหมูฉันทำไมต้องฆ่าหมูฉันด้วย
โอ้เราจะทำไงดี บูแกมันเริ่มก่อน
ทำไม ไม่แกไปตบหน้ามันก่อนทำไม
ขโมยให้หมดเนี่ยแหละขุมทรัพย์อาหารและเพชร
ใช่แล้ว
คือเอาไปกลับ เฮ้ยมันปลุกแมงสาบโอ้ยไฟดับ
มีเพียงแค่ เออขอกินแค่นั้นแหละ
เออ
โอ้ no
ไฟดับมือถือเปิดไฟหน่อย
เอาเปิดไฟ
นี่ไงไฟอยู่นี่
เปิดไฟ
ผีมาผี
ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวเฮ้ยผีเต็มเลย
อะไรอ่ะ มันอะไรนักหนาฮะเออ
ออกมาต่อไม่ออก
ไม่ออก
กูไม่ออก
สัมภเวสีเจ้าที่กำลังพูดอยู่
ทิ้งขยะขยะขยะ
ในในก็ทิ้งที่อื่นสิไม่ใช่ที่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยอย่ามาอาย
ผีอะไรแก ไม่แกอะไรนักหนาวะ
ฉันว่าที่นี่มีอาถรรพ์แล้วล่ะ
เฮ้ยที่นี่มีบางอย่างโห
มีอะไรเหรอ
นี่ไงใครมีเวลใครมีเวลเยอะๆมานี่อย่างนี้เลย
ตรงไหนอ่ะ
มีมีที่ enchant
เวลหายหมดแล้วไม่มีลาปีเนี่ย
ตรงไหนนะ
เฮ้ยมันวิ่งเข้าประตูไปด้วยตัวหนึ่ง
แล้วเราจะทำไงต่อล่ะ
เราเอานี่กลับบ้านไปที่บ้านเราไม่มีแล้วเราจะเอาหนังสือที่นี่ไปให้หมด
เออเจอฉันเริ่มเหนื่อยแล้วร่างกายฉันต้องการสารอาหารเพิ่ม
ไม่มีของเส้นกูอีกแล้ว
อะไรนักหนาวก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้
หมดแล้วจะหมดแล้วนายก็รู้อยู่ว่าฉันหิวบ่อยขนาดไหน
เออ
ร่างกายฉันต้องการเอออาหารแคลอรี่ทั้งหมดหนึ่งล้านแคลอรี่ทุกวันนะ
นี่ที่เผาอาหารดีๆนี่เอง
เฮ้ย
ใครไปแล้ววะ เฮ้ยใครทำอะไรกันอะ ใคร
นั่นผีเลย
เป็นใครแกเป็นใครฮะ
ไปแค่แค่ส้นตีนกู
เอายาวิ่งเร็วไปฉันได้มา
งั้นเราต้องวิ่งรีบวิ่งออกจากถ้ำโซเจอร์รีบวิ่งออกจากถ้ำก่อนไหม
ที่นี่ยังยังเรายังรู้ไม่หมดเลยทำไมไม่รู้ได้หมดทีเดียววะ
จะได้ไม่ต้องเก่าใหม่ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย ลวกเลย
เอาเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยฉันเจอค่ายคนเตียงนอนฉันฉัน save อย่างนี้เลยหลับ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 
โอ้ no
ที่นี่มีอะไรอ่ะโอ้เหมืองยักษ์
อ๋อ
เฮ้ยหีบแพนโดล่า อุ้ยมีผีออกมาด้วย
แต่นี่วี
สมบัติเยอะมากตอนนี้ฉันกำลังตุนสมบัติในตัวฉันอยู่นี่ลานนี่ลานอะไรอ่ะ
ทำไมลาน <laughs> ลานอย่างนี้ลานสังหรณ์ไม่ค่อยดี
ลานอะไรเราเข้ามาเลยเราจะสู้กับบางอย่างแน่นอนเลยถ้าเราได้ลงมาเฮ้ยไอ้เพิร์ดแน่จริงก็ปล่อยตัวเลยมาน่ากลัวมาสิวะ
ลงไป
เป็นไงเสียง
มีแต่เสียงอะบรรพบุรุษเพิร์ดเอ๋ยขอลบหลู่หน่อยเถอะวะไอ้อ้วน
Is this the best you can do, Father?
อ้วนเดอะเพื่อเลย
ลงไปเลยเพื่อนๆ
ฉันว่ามันแปลกๆนะ
ทางไหน
ลูดลูดลูดมันต้อง
เออ เออมืด
โอ้มันลงไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่อะไรอ่ะไม่ทางยาวจังเลย
เราจะไปเจอ Herobrine ป่ะวะ something ไม่ถูกต้องโอ้ขุมทรัพย์ ดูนี่สิ
โอ้
แจ็คพอตแล้วล่ะ
ใจบอม
โอ้
ขุดเลยที่นี่มีแร่เยอะเลยนะเนี่ยขุดไปขุดไปที่เหลือประโยชน์ทั้งนั้นไอ้วิญญาณขยะใช่ไม่เอาหรอก
เอ้ยรอด้วย
สนใจลงล่างนี่ป่ะ
ใครกลัวล่ะครับอุ้ยมีเตาเผา
อ๋อมันลงมามันลงมาเชื่อมข้างล่างนี้ไงมีอะไรไหมวะ
เตา อ๋อ
มีอะไรไหมอยากได้เพชรอีกอะนี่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  โอ้โหอะไรเนี่ย
Hey, yo, what the?
ว้าวที่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อะเราจะไปเจออะไรเปล่าวะ
โคตรยาว
ไปโผล่ประเทศจีนแล้วเว้ย
มันไปดูดิ
ไปโผล่นะมันนครเซี่ยงไฮ้อะ
ถ้าถ้าทางตามนี่หายนะ
เดิมไอ้ทางออกจะสวยงามเดินไปตัน <laughs>
เอ้ยว่าว่าขากลับต้องเจออะไรเปล่าวะ
มันมันเหมือนเกมผีป่ะ
เดินกลับเดินกลับถือโคมไฟแป๊บเออค่อยระวังหน่อย
เดินมาทางตันปุ๊บฮาเลยอะ
เอ้ยฉันรู้สึกได้ถึงพลังฉัน
โอ้ย ทำทำไมฉันคันคันทำไมฉันคันคันนะ
อ่า
เราวิวัฒนาการถึงขั้นสุดท้ายของของวงจรเราแล้วเว้ย
ของ
เออ
อะไรอ่ะ
มันมาแล้ว
Let's go
เฮ้ยแต่แต่แต่พวกเราช้ามากเลยนะ
แต่ดูเลือดเราสิ
เราแข็งแกร่ง
ชายชาตรี
โห นั่นไงไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าพระเจ้าไอ้เพิร์ด
โอ้
ไอ้เพิร์ด
โอ้ยมังกรแล้วโอ้ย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 
ไม่เป็นไรฉันมีโล่เดี๋ยวฉันจะดัน
เราคือใครเราคือบุรุษแก้มตู
เอ็กดีเอาโล่ไป
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเราสองคนเราจะเป็นแนวหน้าดันดันลุยไฟเข้าไปแล้วข้างหลังก็ค่อยๆตามมา
ใจเย็น
โอเค
Let's go บุกไปเลย
ถือโล่ไว้เราจะกันไฟไว้
โอ้ยโลมันด้วยกันไฟบุกเข้าไปไปเลย
ดันเลยเอายาเฉื่อยชาไป
เอาอย่าเฉยชา
เอาโดนเอง
นี่แน่คิดว่าเป็น
โอ้โหโดน damage รัวๆเลย
โอ้ถือโทรศัพท์ด้าแป๊บ โอ้เลือดห้าร้อยวิ่งแป๊บว้าย
โอ้ไม่เราติดเราติด
ว้าย ว้า
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยล่อแหกโคตรไว
ฟันแล้วฟันแล้วมันจะตายแล้วนี่พลังทนไฟเราพลังทนไฟเรามาแล้ว
นี่พวกเราแข็งแกร่งแล้วทำไมเริ่มเพิ่มขึ้นอ่ะ
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันอย่า
ลุมกระตืบมัน
อย่า อย่า อ่าเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยอ่า
เอาเป็นลมเฮ้ยมีเนื้อปะเอาเนื้อให้มันดิ
เฮ้ยมีมีมี
เอาให้มันกินเอามันกิน
ฉันไม่แต่เนื้อย่างอ่ะ
เอาให้มันกินไม่ได้กินเอง
ไม่ได้อะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวมันจะตื่นเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย
เอาเฮ้ย
มัน มันหลับอยู่
น้องเพิดมา เทพน้องเพิดมา
เพเพิร์ลลงมือเองเหรอดีดีดี <laughs> ว่ามีคนน่าเกลียดเลยเว้ย
แล้วเราจะออกไปไงว่าเราตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้ยมันมันรีจะเต็มแล้วมันจะเต็มหลอดแล้วพวกแกรีบหนีไปเร็วถ้ามันเต็มหลอดมันจะตื่นเดี๋ยวฉันจะตีไว้ให้รีบขุดออกไปเร็วเดี๋ยวฉันจะตีไว้เดี๋ยวฉันจะตีไว้เอง
แล้วนายเราจะออกมาไง
วิ่งไปก่อนออกไปก่อนไปก่อนไปแล้วไปแล้ว
อ้าวไม่ได้หรอก
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ก๊อตน้องเพิร์ดหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ก่อนเฮ้ย
ไม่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 
เฮ้ยเพิร์ดข้างหลังอะข้างหลังข้างหลังไหนไม่รู้ หายตัว อ้าย
ได้แล้วก็น้องเพิร์ดอาละวาด
ไอ้เพิร์ดอพอคลิป
No
เดินช้าดิเดินช้า
ตายแน่ตายแน่
อุ้ย
ไปไล่ไปสิหนีเร็วกว่าเยอะ
หยุด
เดินช้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครกลับร่างวะ
ไปแล้ว
เร็วไปดิน้องวิ่งไปไปเร็ว
อุ้ย
ไปเร็ว
ไม่นะ
ไอ้ทหารอยู่ข้างบนไอ้ทหารเอกที่แต่งตั้งมาอย่างดีมาแล้วเหรอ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 โอ๊ยเจ็บจังเลยน้องเพิร์ดไอ้เจ้าที่เนี่ยเออ
แอปเปิลทอง
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
วิ่งโคตรช้าเลย
จะได้ของดีมาไม่ต้องกลัวแล้วเอ้ยอย่ามายุ่งสิไอ้เจ้าตัวจิ๋วมีอะไรคุณอะมีอะไรต้องการอะไรจากพวกเรา
เอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
เอานี่ไปเพิร์ด รีบไปแล้วมันแข็งอยู่
ไปไปไป
แต่วะ
จะไปด้วย
แล้วนาย
นี่ไง
นายไหนอ่ะ
เลย
ทำเรือ
เฮ้ยมีมี
ทำเรือ
มีไม้อยู่มีมีไม้อยู่
ขามเรือเดี๋ยวจะยื้อเวลาไอ้เพิร์ดไว้ให้หยุดเดี๋ยวนี้น้องเพิร์ด
เอ๊ะ
ล้วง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 
เปิด หนีเร็วจะขับเรือแล้วหนีเร็ว
เฮ้ย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ไปเร็ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเราเราขึ้นไปทางน้ำเร็วกว่าไปทางน้ำดีกว่า
โหดูแม่งเลย
ไอ้เพิร์ดยืนมอง
ทุกสิ่งอย่างของแกก็คือของของฉันส่วนของของฉันก็เป็นของฉันอยู่ดีนั่นแหละ
แกทำอะไรได้เป็นแค่ไอ้เพิร์ดแท้
โอ้ โอ้หายเหอะ
ใครวิ่งอยู่รอบๆมัน มันนี่นี่เข้าทางนี้
อะไรวะ
เอ้ยดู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 วิ่งดิดูดู
กลับมาแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วโอ้นั่นไงกล้ามมันเริ่มมาคือมา
หมู่บ้านใจเกเร
หมู่บ้านจะเกณฑ์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไปฟิตกล้ามมาสู้กับเรา
เอ้ยเอาจริง
แกจะสู้อะไรพวกเราได้วะดูพวกเราตีมันก็กระเด็นแล้วเว้ย
โอ้ยว่าเราแรงเยอะจะตายแหละ
แกแล้ว
แล้วเราจะเข้าบ้านยังไง
กลับร่างเดิมแล้ววิ่งเข้าบ้าน
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเร็วให้ฝันร้ายนี้จบลง
อุดอุดนายยังอยู่
อดอดกลับมาแล้วเอ้ยแกมานอนแทนฉันทำไม
อ้าว
นอนไม่ได้
ตัวเลย
เอออะไรเต็มบ้านเลยวะน่ะ
โอ้
โอ้ไม่นะนอน
อย่ามายุ่งกับบ้านฉันไอ้พวกแสงเขียว
โหตายน้องผู้โชคดีมาแล้ว
แม่งแกตาย
ไอ้หมูตาย
ใครเข้ามาในบ้านวะ
ขอของนะ
Oh, what the hell?
เป็นสู้พิทักษ์โลก
ดูกลางหมู่บ้านเนี่ย
เรื่องร้องไห้เป็นเด็กเงี้ย
โอ้อะไรวะ
ขำอะไร
เฮ้ยทำไมอู้รูมันเต็มไปหมดเลยวะ
ไม่น่าใช่ไม่น่าขำอะไรน้อง
ก็แค่ เอ บี ซี ที่มีขนตาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้คุกเกอร์
เฮ้ย
ทุกอย่างไม่ใช่ความฝัน
จงออกมาเหล่าผู้ปกป้อง
เดี๋ยว ทำไมพวกฟองตัวเล็กจังเลย
ออกมาผู้ปกป้องจงออกมา
เฮล
อะไรวะเนี่ยหมู่บ้านเราเกิดอะไรขึ้นวะ
อุ้ยอุ้ยกลายเป็นพิกลินไปหมดเลย
อ่า
ไอพอด เฮ้ยเฮ้ยถุงมือเฟรดดี้คูเกอร์
ทำไมอ่ะ
จะต้องรีบเอาของมีค่ายัดใส่ยัดใส่ในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้เฮ้ยบ้านไหม้แล้ว
บานเอ็กดีไม่แล้ว
เฮ้ยบ้านไหม้วะ
ดับไม่ได้แล้ว
ปิดไปเลยเป็นที่พวกเรา
เราคงรักกันไม่ได้
ดับแล้ว
ดับได้ไม่ได้แล้ว
ยังต้อง
ไม่ได้
ยังต้องผ่อนอีกตั้งแปดเดือน
เอ้าไม่ต้องแล้วคนในเมืองตายกันหมดแล้ว
ไอ้นี่หลับไม่รู้เรื่อง
ฉันโดนผีหลอกอีกแล้วอ่ะ
อย่าอย่า ไม่จริงผู้เข้าปล้นระดม
พวกเราแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
โอ้ บุกไปก็
Jesus oh Jesus ใครมันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านมาเนี่ยเอาเพชรมาใส่ในนี้เข้าไปใน safe zone เร็ว
บ้านของฉัน
เข้าไปใน safe zone เร็ว
no ฉันรู้สึกเศร้าเสียใจยิ่งนักที่ต้องเสียบ้านหลังนั้นไปฉันยังผ่อนไม่เสร็จมาแอบเล่นนี่กันเร็ว
เข้ามาเร็ว ประตูจากในทันไลเลยนะเฮ้ยแกเป็นตัวใหญ่แล้วยินบังประตูไว้
เอาใจใจไกลล่ะเออเออเก่งแบบ
มันกำลังจะพังเข้ามามันพยายามพังประตูเข้ามาอยู่
เรากำลังจะตาย
ไม่เอาของมีค่าใส่ไว้นี้
โอ้โหแล้วเบิดโอ้โอ้
ซ่อมซ่อมซ่อมใส่ไปเห็นซ่อมเร็ว
ก็ฝากซ่อมเลยปะ
มันระเบิดอัดด้วย
อ่ะซ่อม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 
เออสอบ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 
มันปิดช้าซ่อมซ่อมซ่อม
อ่ะสอบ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 
ไม่ใช่
โอ้โอ้ เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ่อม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 
เอ้ยแล้ว
ซ่อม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 หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้เพิร์ด
no oh my god
เฮ้ย คนมีคนนึงถือกล่องไว้อย่าอย่ากล่องแตกขุดหลุม
โอ้ไป
น้องโรเล่น้องโรเล่ถือกล่องแล้วตามไอ้นี่ไปถือกล่องไปด้วย
ไปแล้วว้า
หนีไปพวกแกหนีไป เกี่ยวเก่งแล้วว่าไปแค่ไอ้เพิร์ดแท้ ไก่ตายเต็มคอกเลยน้องผู้โชคดีเราจะสู้ด้วยกันเราไม่มีอะไรเสียแล้วแน่จริงก็ปรากฏตัวแล้วมาสู้กับฉันตัวตัวดีวะเฮ้ยไม่อยากเชื่อน้องผู้โชคดียังไม่ตาย อีแหละ
ว่า
ขำอะไรนับเป็นเกียรติที่ได้ร่วมรบกับพวกแกเป่าแต่ก่อนก่อนพ่ายแพ้
มีเราจะหนีออกไปจากกำแพงโรงเรียน
แกก็ขุดทะลุไปหาเมืองเซี่ยงไฮ้นี่แล้วก็ไปเลย <laughs> ว่าขุดเป็นรูเลยว่ะ
คนไทยไปไหนแล้ววะ
มันไปเซี่ยงไฮ้กันเลยดูสภาพบ้านเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่เหลือไม่เหลืออะไรแล้วไว้บ้านอ่ะเฮ้ยมันออกกำแพงมาแล้วเหรอเริ่มต้นชีวิตที่นี่นะพวกแก
อยู่ก็บ้าแล้ว หนูบ้านใหม่
คนแรงพอดีเลย เออ
แกแต่ยังฟิตนะเนี่ยแกเนี่ยมันจะมันจะวางกล่องไว้ทำไมเยอะแยะวะ
ดูบ้านหน่อยดิ ไม่กลัว
ดูไอ้บ้านพี่
ไม่ได้ใช้เลยกล่องไม่ได้
มันก็หนังสือเอาล่ะคนดูแล้วพวกเราก็เล่นมามากพอแล้วการที่ผมมาเป็น เอ็น พี ซี แต่ว่ามีพลังของกล้ามตูดเมื่อได้รับพลังน้องๆอย่าลืมไปอ่านคำถามใต้คลิปมาจ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคอนเทนต์และก็ทุกๆคนในการทำคอนเทนต์ใหม่คล้ายแบบนี้สนุกๆออกมาด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายด้วยเสียงน้องโลลีน้องโลลีบ๊ายบายขอดูหน่อย
บ๊ายบาย